โอเคสวัสดีครับวันนี้เจอกันอีกแล้ว วันนี้อาทิตย์นี้พามาเที่ยวตลาดน้ำ อยู่ในกรุงเทพ รามร้อยแปดสิบเจ็ด มากันได้ทั้งครอบครัวนะจ๊ะ ฝั่งนี้เป็นวัดบำเพ็ญเหนือ ไม่รู้วัด
ป้ายอยู่นู้นเหรอป้ายป้ายป้ายวัด พาไปดูป้ายวัดก่อน ไปพาไป
ต้องไปด้วยเหรอ
พาไปดิ
วัดบำเพ็ญเหนือแล้วก็คือ
นี่ใกล้ๆเนี่ยป้ายอยู่นี่
โอ้ นี่
เจอไหม
เจอ
ไหน
นั่นไงเดินไปตรงนี้เดินข้ามนี่เลย
นี่นี่ข้างบนดูข้างบน
เออ นี่ วัดบำเพ็ญเหนือแล้วก็มีน้องม้ามีน้องม้าด้วยนะ น้องม้า
นี่คือวัดบำเพ็ญเหนือ
มีม้าแคะ
นี่คือฝั่งนี้ใช่ไหม
ครับฝั่งนี้
ฝั่งนี้วัดบำเพ็ญเหนือมาก็มีเลี้ยง
มีม้า เลี้ยงม้าม้าแคะ อาหารถุงละยี่สิบบาทให้แต่แครอทอย่างเดียวนะจ๊ะถ้าให้อย่างอื่นกลัวไม่จะมา โอเคไหม อืม อันนี้วัดวัดวัด
เข้านี้ เข้าตลาด
ระวังเจ๊จะจับมือ แล้วบางอะไรบ้างให้ใส่บางเพ็งใต้
ฝั่งนู้น
วัดบางเพ็งใต้นะ
วัดอะไรนะ
บางเพ็งใต้
ฝั่งอีกฝั่งหนึ่ง
ใช่เออ
จะมีสะพานเชื่อม
นี่สะพานเชื่อม
ครับสะพานข้ามฝั่งตลาดน้ำขวัญเรียมบางเพ็งใต้
อืม
บางเพ็งใต้
เห็นไหม
โอเค
มาแล้วมี
ไม่แนะนำเลยเดิน
เอาเดี๋ยวคนเดียว
มาชี้มั้งไงว่ามีตรงนี้ก็มีป้ายตรงนี้ก็มีป้ายอยู่นะมาถ่ายรูปกันได้
จะพุทธหลังเลยนี่ ทำลูกโป่ง
บ่งโบราณ
เรือมีเขาลูกโบราณ นี่มาทางนี้ด้วยพระ นี่ มีอะไรนะเรียกปลาท่องโกยักษ์ แล้วก็ อันนี้แหนมแหนมแหนม
ขนมโดเรมอน กีฬาพร
ซาลาเปา ซาลาเปาอมยิ้ม
เราอมยิ้ม
เออรูปสัตว์ต่างๆมีเลย
อาทิตย์หนึ่งเลยนะคะ อร่อยด้วยนะคะ
อร่อยด้วยนะคะ
แม่ค้าบอกอร่อยด้วยครับ โดเรมอน มีอะไรอีก ช้อน
มะม่วงหาวมะนาวโฮใครไม่ยังไม่เคยเห็น
คืออะไร
มะม่วงหาวมะนาวโฮผลไม้ชนิดหนึ่ง
โทษนะครับ มะม่วงหาวมะนาวโฮ อ๋อเป็นแบบนี้เองอ่ะจากใกล้ๆ
ฟักข้าว เออฟักข้าว
ฟักข้าว
ขนมครกทะเลเผามาดูขนมแปลกๆ
ทะเลครบ
ทะเลครก
อ๋อเป็นหน้าหอย เป็นหน้าเขาใส่หอย ขนมครกใส่หอย
เออ ทะเลไงทะเล
ครกทะเล
เต้าหวยพุทธสลัด
สลัด
บาร์บีคิวน่ากิน บาร์บีคิวไก่เบคอนหมู
นี่อะไรอีกหมูย่างเมืองตรังไปดูหมูตัวใหญ่พาไปดูดิ
ตัวใหญ่มากเลยเมืองตังนี่นะเนี่ย
<laughs> ไอ้มาโดยชี้ดูหมูนี่ <laughs> ไอ้ย่างทั้งตัวเนี่ย
น้ำพริกนี่มีแกงไตปลาหมู
พูดดังๆหน่อยนะ
พูดดังๆเหรอน้ำพริกนี่ไง
ปลาทูเค็ม ต้มเค็ม นี่มีอะไรละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวจะมีอีกฝั่งหนึ่ง จุ๊บเดี๋ยวเจอกันอีกรอบนึงนะคะ เจอกันอีกรอบนึง